ครับผมสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับ วันนี้ผมมาทำคลิปแก้อันอันเก่านะ ที่ครั้งนั้นทำไปแล้วผมกด กดกดเพย์ไม่ไม่ไม่ดีนะมันก็เลยพับมันก็เลยไม่ได้อัดบันทึกวิดีโอต่อ วันนี้ผมจะมาทำอันนี้ให้ดูนะครับ องค์นี้ ขออนุญาตเรียกชื่อนะว่าเป็นพิมพ์กลางนะครับอันนี้เป็นพิมพ์เล็กวันนี้ที่ผมจะมาทำอ่ะผมจะมาทำพระเจ้าสัว หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วในอีกแบบหนึ่งนะก็คือเป็นพระที่ทาชาติเอ้ยทาลักขออภัยทาลักนะครับทาลัก คราวนี้พระที่ทาลักเนี่ยโดยปกติที่ผมสะสมนะผมจะสะสมพระที่เขาคือมันคือมันคงเป็นความโชคดีด้วยแหละที่ผมได้พระที่มีสภาพที่สมบูรณ์ เห็นไหมครับสภาพที่สมบูรณ์เห็นไหมฉะนั้นการที่นึกจะหาผิวพรรณที่เขาเปิดออกมาเพื่อให้เห็นเนื้อเนื้อของพระเนี่ยมันยาก นะฮะการตรวจสอบการส่องด้วยกล้องพันเอ็กเนี่ยมันก็เลยต้องหาเทียบเคียงมาให้พวกพี่ๆเข้าใจกัน แต่โดยส่วนตัวผมอะผมผมก็มีพื้นฐานเบสิกของผมอยู่แล้วผมก็เลยสามารถที่จะดูหน้าพระโดยปกติดูได้คราวนี้คนอื่นจะเข้าใจเหมือนผมได้ยังไงผมเลยมาทำกล้องขยายพันเอ็กให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมกันนะครับ พี่ๆเพื่อนๆอาจจะได้ชมในพระก่อนหน้านี้ไปแล้วนะที่เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์กลางเห็นไหมเขาจะใหญ่กว่าพิมพ์เล็ก เห็นไหม <coughs> ใหญ่กว่าพิมพ์เล็กเห็นไหมครับ <coughs> ขออภัย คราวนี้พิมพ์ <coughs> พิมพ์กลางเนี่ย เขาก็จะเล็กกว่าพิมพ์ใหญ่เนี่ยเยอะเยอะพอสมควรนะครับ อ่ะคราวนี้นะครับผมจะมาเทียบเคียงให้ดูกันนี้ คืออันเนี้ยองค์สององค์นี้ก็เหมือนกันองค์เนี้ยเนื้อพระเขาเนี่ยเขาไม่เปิดพอให้ผมส่องกล้องพันเอกได้นะครับที่จุดที่เขาผิวเขาเปิดอ่ะมันเล็กเกินไป แต่องค์เนี้ยเขาจะมีการช่อ ผมจะมาทำเทียบเคียงกับอันนี้ให้ดูครับ เอ่อมหาเมาครับพระเมืองพิจิตรแต่เป็นโลหะของเนื้อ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 ทองผสมนะครับเนื้อทองผสมนะครับ โอเค เนี่ยมหาเมานะครับสร้างสองสี่เจ็ดศูนย์นะโดยที่สมัยก่อนนะถ้าพี่ๆเพื่อนๆคิดว่าการที่เซียนรุ่นเก่าบอกต่อกันมามันถูกต้องเนี่ยรู้ไหมครับยังมีหลายๆคนนะที่คิดว่ามหาเมาเนี่ยพระพิจิตรเนี่ย นะครับสร้างสองสี่เจ็ดศูนย์เนี่ยเป็นพระระฆังหลังค้อนที่สร้างที่สร้างในพศก่อนหน้านั้นนะประมาณ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ กว่าถึงหกสิบ ประมาณนั้นนะเนี่ย เห็นไหมแล้วพอการการการที่เขามาขายพระกันเนี่ยแล้วเขามา บิดเบือนประวัติศาสตร์เนี่ยบิดเบือนวัดเนี่ยเขาเป็นการยัดวัดเนี่ยเพื่อให้ขายได้ราคาซึ่งซึ่งมันตามความต้องการของตลาดเนี่ยมันก็เลยทำให้ ข้อมูลเนี่ยที่มันเรียนรู้กันมามันไม่ถูกต้องจนตอนหลังจนตอนหลังเนี่ยเขาเริ่มเขาเริ่มมีคนมาบอกว่าเนี่ยคือมหาเมา <coughs> ก็เลยเริ่มมีคนเข้าใจมากขึ้นนะครับอ่ะ คราวนี้ผมจะมาทำกล้องขยายพันเอกให้ดูนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวขอตัดสลับไปก่อนอ่ะโอเคครับ อันนี้องค์นี้นะที่ผมกำลังให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมกันนะองค์นี้เขาเรียกมหาเมา ผมอยากให้พี่ๆเพื่อนๆเนี่ยชมวรรณะของเขาและการดูการเกิดสนิมของเขานะครับ ความย่นของเขานะ นะครับอ่ะเรามาลองชมนะเห็นไหมครับเนี่ยความย่นของเขาเห็นไหมครับย่นจนเกิดลายมุ้ง ผมจะพยายามปรับโฟกัสให้ชัดนะแป๊บหนึ่งเห็นไหมครับการผุก่อนของเขาจากภายในขึ้นมาเห็นไหม โอเคเห็นนะเห็นไหมครับ และมีเนื้อวันนะของโลหะที่เป็นทองคำผสม ใช่ไหมฮะ เห็นไหมเป็นโลหะของทองผสม นะครับเห็นไหมครับ ทองคำผสม เป็นทองผสมนะคือทองผสมเนี่ยผมในในความในความเข้าใจของผมนะครับของมหาเม่านะไม่ใช่ของหลวงพ่อบุญนะครับเป็นทองผสมก็คือนำทองแดงกับ สังสังกะสีมาผสมกัน จนเกิดมาเป็นวันนะสีเหลืองคล้ายๆทองเขาเลยเรียกว่าเป็นเนื้อทองผสม โอเคนะฟังเอาไว้ก่อนนะคือเนื้อทองผสม นะครับคราวนี้พอพอเนื้อสองเนื้อเนี้ยทองแดงกับสังกะสีเนี่ยเขามีการรวมตัวกันเนี่ยจนจนเป็นเนื้อทองผสมเนี่ยการอันนี้พี่ๆเพื่อนต้องเข้าใจนะว่าการเกิดคราบสนิมการกัดกินของของเนื้อสนิมเนี่ยไอ้ของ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 โลหะชนิดเนี้ย จะเกิดได้ดีกว่าเนื้อโลหะชนิดอื่นๆที่มีส่วนผสมอื่นๆที่มันมันแตกต่างกันขึ้นไปฉะนั้นตรงนี้พี่ๆเพื่อนๆอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งสับสนนะ เรามาลองมองดูตรงนี้กันก่อนนะครับในแบบพันเอกนะ เห็นไหมครับเห็นความเก่าของเขาไหมเนี่ยเดี๋ยวผมขอโฟกัสให้นิดนึงนะ โอเคชัดเนาะชัดเนาะเห็นไหมครับ อ่า สังกะสีของเขามันจะยุบตัวได้ดีกว่าถูกไหมครับเห็นไหมสังสังกะสีมันจะยุบตัวได้ดีกว่าเห็นไหมพอโลหะตรงนี้ที่มันแข็งตัวกว่ามันจะเกิดขึ้นมาเป็นลายมุ้ง เราให้มองโดยองค์ประกอบทั่วๆไปนะครับ เห็นไหมครับชัดเจนเนาะ อ่ะเห็นไหมเห็นลายมุ้งนะเนี่ยคือพระปีเขาว่าเขากล่าวกันไว้ว่าสร้างในพศสองสี่เจ็ดศูนย์นะครับ เขาว่ากันอย่างนั้นนะซึ่งพระอันเนี้ยคือผมผมสะสมตามความชอบของผมผมเมื่อก่อนเนี้ยตอนนั้นที่ผมซื้อเอ่อเอ่อมหาเมานี่มาเพราะตอนนั้นผมเก็บระฆังหลังค้อนเอาไว้ประมาณสิบเหรียญ นะครับจนตอนหลังเนี่ยความชัดเจนมันไม่มีอ่ะในในพระในเนื้อพิมพ์ของเขานะผมก็เลยเดี๋ยวมันมีปัญหาในอนาคตผมก็เลย จำหน่ายออกอ่ะเล่าให้เป็นความรู้เป็นวิทยาทานกันแล้วกันเนาะอ่ะเอาโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะตัดสลับไปที่ เจ้าสัวพิมพ์เล็กนะครับไอ้เอางี้ดีกว่าเจ้าสัวพิมพ์กลางก่อน โอเค อ่า ต่อไปนี่คือเจ้าสัวพิมพ์กลางครับ ที่ผมเรียกว่าเป็นพิมพ์กลางผมให้เรียกให้เห็นถึงขนาดก่อนนะไม่งั้นเนี่ยผมต้องมีระบุชื่อตัวตนอ่ะเหมือนเหมือนเหมือนเป็นรหัสเหมือนเป็นรหัสของเขาครับนึกออกไหมฮะอันนี้ผมขอเรียกเป็นชื่อเลยแล้วกันนะ พี่พี่พี่เพื่อนๆลองมองนะครับมองให้ลึกลงไปกว่าลักนะคือดูให้ดูถึงความเหี่ยวย่นของเขาการเกิดสนิมเขาการยุบตัวของเขาแล้วพี่ๆเพื่อนๆศึกษาตรงนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะมาทำเปรียบเทียบสามองค์คู่ๆกันไปให้ดูเห็นไหมครับ อันนี้ภาพมันสะท้อนเยอะไปหรือเปล่าไม่รู้เห็นไหม การยุบตัวเห็นไหมการยุบตัวของโลหะการกัดกินของโลหะเห็นไหมครับ ลักเนี่ยเขาเขากินเนื้อพาไปนะมันทำให้เรามองภาพของของการเกิดสนิมได้ยากนะครับถ้าเรามองถ้าเรามองเนี่ยผ่านกล้องของผมผมพยายามทำให้ดีที่สุดนะให้พี่ๆเพื่อนๆเข้าใจกันเห็นไหมครับ เนี่ย ชัดไหม เออ ชัดไหมเอ่ย ภาพที่ผมมันมันขึ้นมันขึ้นเห็นสนิมทองแดงอ่ะเนี่ยตรงเนี้ยที่คอเนี่ยแต่กล้องนี้กล้องที่มือถือผมไม่มั่นใจว่าเห็นหรือเปล่านะ ส่วนผสมของโลหะแต่ละที่นะครับแต่ละท้องถิ่นมันก็จะแตกต่างออกไปในการในการใช้ส่วนผสมในการผสมโลหะนะครับฉะนั้นการยุบตัวของโลหะเนี่ยมันจะแตกต่างกันไปได้แต่ว่าด้วยคาบเกี่ยวอายุเนี่ยถ้าเกิดว่าถ้าเกิดเราเชื่อว่าเหรียญยศสัวหลวงปู่บุญสร้างสองสี่เจ็ดห้านะ มันกับสองสี่เจ็ดศูนย์ของมหาเมาเนี่ยมันจะมันจะคาบเกี่ยวกันเพราะฉะนั้นสี่ปีห้าปีมันจะไม่เห็นผลมากเท่าไหร่แต่แต่ว่าในรายละเอียดขององค์พระเนี่ยที่ทาที่ทาลักลงไปเนี่ยมันอาจจะทำให้เรามองยากฉะนั้นเราจะต้องมีความเข้าใจและศึกษาให้ดีนะครับ ส่วนตัวผมอะผมมีภาพเปรียบเทียบนึกออกไหมครับผมก็เลยผมก็เลยมาเปรียบเทียบกันเพื่อจนผมมีความเข้าใจของผมอยู่ นะครับเดี๋ยวผมจะลองหาโฟกัสที่มันชัดๆให้พี่เพื่อนๆดูนะเห็นไหม พระพระเขามันมีการทาลักมาและลักของเขาในแต่ละปีมันจะไม่เหมือนกันนึกออกไหมครับคือการส่วนผสมของลักในแต่ละปีเขาอาจจะแก่แก่ส่วนผสมตรงไหนโอเอออย่างใดอย่างหนึ่งไปก็ได้การเคี่ยวไฟที่แก่ไปมันทำให้ ลักเนี่ยมันเข้มข้นขึ้นมันก็มีส่วนมันก็มีส่วนเป็นไปได้ ฉะนั้นเราให้อยากผมเลยอยากให้พี่เพื่อนๆมองกายภาพของเนื้อพระก่อนนึกออกไหมครับถ้าเรามองที่ สิบเอ็กซ์ เนี่ยมันมองไม่เห็นถ้าเราไม่มีความเข้าใจในในองค์ประกอบของพระในองค์นั้นๆนะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยไม่ได้พระที่ดี อ่าโอเคเห็นไหมครับเห็นรอยลานของเนื้อโลหะไหม อืมเห็นไหมเอ่ยเนี่ยผมจะชี้ให้ดูเห็นไหมในกล้องเนี่ยเห็นไหมครับ เห็นไหมรอยลานของเนื้อโลหะการยุบตัวของโลหะไปนะ เห็นไหมครับ อันนี้พอเราเราเจอในลักเนี่ยในพระองค์หนึ่งที่เรารู้แล้วว่าปีอยู่ปีประมาณเนี้ยสีลักเป็นแบบนี้การเกิดการเกิดลักความเก่าของลักเป็นประมาณนี้พอเราไปเจอเอ่อเครื่องรางหรือพระชิ้นอื่นเนี่ย ของวัดเดียวกันน่ะที่มีที่หาอายุไม่ได้เนี่ยเราก็มาดูคาบเกี่ยวของลักว่ามันเกิดจากลักในการทำในยุคนั้นในยุคนั้นสมัยนั้นพร้อมๆกันนะฮะมันก็จะทำให้เราเนี่ยมาแยกได้ว่าองค์นั้นนะเกิดจากกรรมวิธีการผลิตในปีเดียวกันเห็นไหมครับเห็นการยุบตัวของโลหะไหมเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันจะขึ้นมาเป็นลายมุ้งนะองค์นี้องค์นี้ผมมองว่าก็เก่าพอๆกับมหาเมา อ่ะถามว่าเชื่อผมได้ไหมอ่ะพี่ๆเพื่อนลองจำสีลักไว้ก่อนนะจำจำวันนะของโลหะไว้ก่อนนะ โอเคเดี๋ยวผมจะตัดสลับไปพิมพ์เล็กที่มีก้านช่อนะครับ อ่ะ พี่เพื่อนๆเห็นไหม เห็นการยุบตัวของโลหะไหมครับ เห็นไหมความเหี่ยวย่นของเขาไหมการที่มันมีลักมาปิดทับอยู่มันทำให้เรามองยากเห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหม ถ้าเรามองเข้าไปลึกๆเนี่ยเดี๋ยวผมพยายามโฟกัสผมต้องผมต้องปรับโฟกัสที่มือถือด้วยนะเพื่อให้ไปจับที่แท็บเล็ตและผมต้องมาโฟกัสที่กล้องพันเอกด้วยมันอาจจะลำบากนิดนะพี่เพื่อนๆเห็นไหมครับเห็นเห็นการเห็นการเห็นการกดทับของโลหะไหมเห็นการซับซ้อนของโลหะไหมเนี่ยเห็นไหมครับมันมีการยุบตัวนะอยู่ใต้ลัก เห็นไหมมันมีการยุบตัวอยู่ข้างใต้นะอีกทีนะ เห็นไหมครับ เนี่ยอันนี้คือหน้าพระแล้วนะเห็นไหมที่ตรงจมูกเห็นไหมครับมันมีการยุบตัวมันมีความเหี่ยวย่นตามอายุของเขาครับคือพระเนี่ยสี่สิบห้าสิบปีมันมีการเหี่ยวย่นแบบนี้เกิดขึ้นได้ในโลหะนะ แต่ถ้าเกิดพระอายุที่มันเกินสี่สิบห้าสิบปีขึ้นไปแล้วอ่ะมันจะมีการเหี่ยวย่นที่มากกว่า เหมือนอย่างเช่นมหาเมาเห็นไหมองค์นี้เป็นเนื้อทองคำผสมอยู่เห็นไหมครับ ซึ่งต่างกับมหาเมาที่เป็นเนื้อที่เป็นเนื้อผสมที่เป็นเนื้อเอ่อทองผสม แต่ของผมมันเป็นแต่ถ้าเป็นเจ้าสัวเนี่ยส่วนใหญ่ส่วนมากที่ผมเห็นครับจะเป็นเนื้อทองคำผสมอยู่ อ่าโอเคเดี๋ยวผมพยายามหาจุดที่เนื้อเขาเปิดเห็นไหมมันหาไม่ได้ เห็นไหมครับเนี่ยมันนิดหน่อยๆมันหาไม่ได้ เห็นไหมครับเนี่ยมันเจอนิดหน่อยๆเนี่ยมันมันมองยากเดี๋ยวผมจะให้ดูหลังเหรียญเลยแล้วกันขออภัย เห็นไหม พี่พี่เพื่อนๆเห็นสนิมแดงที่อยู่ข้างในนี้ไหมครับเห็นไหมครับเนี่ยมันพอเห็นบ้างนิดหน่อย ดูนะครับเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะสลับไปดูหลังเหรียญนะ เห็นไหมครับ เห็นความเหี่ยวย่นของเขาไหม อ่า รักรักเขาเกาะจริงนะแต่คราวนี้ความเหี่ยวย่นจะมีเห็นไหม เห็นไหมครับ ถ้าเรามองวันน้าเนี่ยถ้าเราถ้าเราจำองค์มหาเมาได้วันน้าจะใกล้เคียงกับมหาเมาเลยเห็นไหมครับสีของโลหะการยุบตัวของโลหะการขึ้นการขึ้นเป็นลายมุ้งหรือหรือการทับซ้อนของโลหะและสีสนิมที่เกิดขึ้นมาเห็นไหมครับ สนิมมันก็จะเกิดขึ้นมาทำให้เราเห็นนะสีสนิมสนิมเออสนิมแรกๆเกิดขึ้นมาสนิมสนิมสนิมทองแดงมันจะออกสีเขียวถูกไหมครับพอมันนานๆเข้าไปมันเกิดการรวมตัวของโลหะที่มันเกิดต่างจากนี้กันสีสนิมก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา อ่ะเดี๋ยวครั้งนี้ผมจะมาทำอีกรูปผมจะมาทำอีกอีกแบบหนึ่งให้ดูนะเทียบเคียงสามองค์เลยแป๊บหนึ่งนะครับโอเค คราวนี้ผมจะเทียบให้ดูนะครับระหว่างองค์พิมพ์เล็กนะครับที่มีก้านช่อนะครับกับเป็นพิมพ์กลางนะครับที่ไม่มีก้านช่อนะครับคราวนี้ผมจะให้ดูอันนี้ก่อนอันนี้คือพิมพ์เล็กเห็นไหมครับ ให้ดูการยุบตัวของโลหะนะดูสีลักไว้นะคราวนี้ผมจะให้มองสีลักไว้ก่อนนะ องค์นี้จะลักดำเห็นไหมครับ ส่วนผมจะตัดมาอีกองค์ องค์นี้เป็นพิมพ์กลาง ลักเขาจะแห้งกว่านะครับ ลักเขาจะแห้งกว่าเห็นไหมลักเขาจะบางกว่าและแห้งกว่า ลักเขาจะบางกว่าและแห้งกว่าเห็นไหมครับ ผมพยายามจะปรับโฟกัสนะคราวนี้ลักเขาจะบางกว่าและแห้งกว่าแต่มันเป็นลักของวันหน้าของโลหะที่ใกล้เคียงกันเห็นไหมฮะเนี่ยสององค์นี้เขาชิดกันนะเห็นไหมผมวางชิดให้ดูเห็นไหม เห็นไหมครับผมต้องปรับโฟกัสให้นะ ปึ๊บ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ เห็นไหม เห็นไหม เดี๋ยวผมต้องหาจุดที่เขามีลักษณะที่ใกล้เคียงกันนะ ของลักเนี่ยเห็นไหมครับ องค์ขวาเป็นพิมพ์กลางนะเห็นไหม การยุบตัวของโลหะมี องค์ซ้ายเป็นพิมพ์เล็ก เห็นไหมครับ เห็นไหมพอเห็นลึกๆนะเห็นลายมุ้งเห็นไหมสีวรรณะของลักเขาเปลี่ยนแปลงไปไหม เห็นไหมครับอ่ะโอเคคราวนี้ผมจะมาเทียบนะองค์ที่มีก้านช่อนะผมจะเทียบก้านช่อให้ดูกับมหาเม่านะที่สร้างพศสองสี่เจ็ดศูนย์นะครับ อ่ะ พี่ๆเพื่อนๆลองมาชมนะครับเดี๋ยวผมจะทำขยับให้ดูนิดนึงอ่ะ โอเคได้ละ นี่ขออภัยขออภัย โอเคนะผมต้องทำมือให้นิ่งนิดนึงนะครับ เรามาดูนะเห็นไหมครับอันนี้คือมหาเม่า โอเคนะคราวนี้เรามาดูก้านช่อ เห็นไหม เหมือนไหมเหมือนกันไหมการเหี่ยวย่นพอกันไหม เห็นไหมครับ สีเขาจัดไปหรือเปล่าแสงเขาจัดไปป่ะเดี๋ยวผมขอปรับแสงให้นะ มันก็ยังสว่างอะเนาะ หวังว่าคงเห็นนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยลองดูดิ อ่ะพี่ๆเพื่อนๆลองดูนะผมจะเทียบกับมหาเมาให้ดู ชัดไหมมหาเมาโอเคเห็นไหม สองสี่เจ็ดศูนย์กับที่เราเชื่อว่าสองสี่เจ็ดห้า เห็นไหม เห็นสนิมไหมครับเห็นการผุกร่อนหรือเกิดลายมุ้งไหม เนี่ย การที่โลหะเขาจะเหี่ยวย่นได้ขนาดนี้มันต้องมีระยะเวลาของเขานะถ้าพี่ๆเพื่อนๆเชื่อว่ามหาเมาองค์เนี้ย สร้างสองสี่เจ็ดศูนย์ ผมให้ดูองค์เนี้ยสองสี่เจ็ดห้า เคลียร์ไหมซึ่งพระเนี่ยเขามีก้านช่อเห็นไหมครับก้านช่อเนี่ยวันหน้าของโลหะพอเวลาเขาไหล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 วันนะโลหะเขาเอ๊ะพอโลหะเขานะไม่ใช่วันนะขออภัยพอโลหะเขาไหลไปที่ก้านช่อเนี่ยไหลไปที่องค์พระปุ๊บนะครับ เห็นไหมความหนาแน่นของโลหะของเขามันจะแน่นขึ้น แน่นขึ้นแน่นขึ้นเห็นไหม แน่นขึ้นแล้วพอตรงเนี้ยพอโลหะเขาปิ้นออกจากช่อชนวนปุ๊บเนี่ยโลหะมันก็จะเกิดการแบ่งตัวออกกันนึกออกไหมครับเพราะว่ามันแห้ง เห็นไหมพอมันเกิดการแบ่งตัวจากกันปุ๊บเนี่ย เราก็จะเห็นละเห็นไหมครับมันก็จะมีความที่เป็นเป็นสเต็ปของโลหะที่มันต่างกัน พอนึกออกไหมตามที่ผมพูด หรือผมอธิบายแล้วไม่เข้าใจผมต้องกราบขออภัยจริงๆนะครับเห็นไหมครับ โลหะเนี่ยพอเขาไหลไปที่ก้านช่อเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังอีกทีดีกว่าผมให้ชมที่เนื้อไปก่อนดีกว่าได้ไม่งงเนาะผมอธิบายผมจะได้ไม่งงด้วย นะครับเห็นไหม เห็นความเหี่ยวย่นไหมครับ เห็นไหมพระเขาต่างพื้นที่ส่วนผสมของโลหะเขาจะต่างกันนะครับฉะนั้นความแข็งของโลหะเขาจะเขาจะไม่เหมือนกันนะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูที่ ปีพศเนี่ยมันจะเหวี่ยงกันนะห้าปีบวกลบกันได้นะครับอาจจะขึ้นไปห้าปีหรือลงมาห้าปีมันก็เป็นไปได้หมดอ่ะพอเรามาดูปุ๊บเนี่ยเรามาดูตรงนี้เห็นไหม เห็นไหมครับเห็นโลหะไหม เนี่ย คุณดูก้านช่อคุณดูเข้าไปในก้านช่อคุณเห็นไหม เห็นไหมมันเก่าเก่าพอๆกับผิวนอกอ่ะเห็นไหมครับ โอเคเดี๋ยวผมตัดสลับไปทำอธิบายให้ฟังอีกทีนึง โอเคเห็นไหมครับเมื่อกี้นะผมเทียบให้ดูอ่ะ จิ้งจกในห้อง มันเข้าไปหลบอยู่ใต้แอร์ เห็นไหมครับเนี่ย ลักที่ทาสององค์เนี้ยองค์เนี้ยจะออกสีน้ำตาล น้ำตาลแดงองค์เนี้ยจะออกสีดำเห็นไหมลักพอเวลาเขาสร้างมาไม่เหมือนกันเนี่ย มันก็จะออกสีวรรณะของแต่ละปีที่มันแตกต่างกันถูกไหมครับแสดงว่าสององค์เนี้ยสร้างคนละวาระกันนึกออกไหม นึกออกไหมครับสร้างคนละคนละวาระกันแต่พิมพ์เนี้ยพิมพ์กลางเนี่ยผมรู้ว่าเขามีเขามีอยู่จริงไง นึกออกไหมครับแต่ผมมีอยู่แค่พิมพ์กลางผมมีอยู่แค่องค์เดียวมั้งองค์สององค์ นะครับอีกองค์ก็เดี๋ยวผมทำให้ดูในคลิปหน้าแล้วกันแต่ที่วันนี้ผมจะมาให้ดูผมจะให้ดูพิมพ์นี้พิมพ์กลาง แต่คราวนี้ผมเอาองค์นี้มาทำการชอยดูหรือพี่ๆเพื่อนๆจะเอาองค์นี้ก็ได้องค์นี้ก็ได้วันนี้ผมทำเปิดองค์นี้ให้ดูผมจะอธิบายองค์นี้แล้วกัน แต่ที่ผมให้ดูสามองค์นี้ผมอยากให้เห็นว่า วรรณะของโลหะเนี่ยเดี๋ยวขออภัย เนี่ยวรรณะของโลหะเขาเป็นโลหะชนิดเดียวกันไอ้ไม่ใช่โลหะเขาอยู่ในอายุการสร้างไล่ๆกันเห็นไหม มหาเมา เห็นไหมครับ พิจิตรเห็นไหม เนี่ย แล้วอย่างเงี้ยคุณจะคุณจะบอกว่าพระอันเนี้ยเจ้าสัวเนี้ยไม่ได้สร้างสองสี่เจ็ดกว่าได้ไง ถูกไหม แล้วคุณจะบอกพระองค์เนี้ยเก๊ได้ไงพิมพ์เนี้ยเก๊ได้ไงแบบเนี้ยเก๊ได้ไง มันเก๊ไม่ได้ คราวนี้การเทโลหะอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ผมอธิบายไฟทิ้งเวลาเขาเทโลหะนะครับเมื่อกี้อุ้ยคุณเห็นถึงความฝ่อตรงนี้ใช่ไหมเวลาโลหะเนี่ยเวลาเขาติดก้านช่อไปปุ๊บจังหวะที่โลหะเขาไหลตรงเนี้ยมันจะเกิดการแน่นขึ้นเพราะโลหะตรงเนี้ย มันมันมันจะเป็นแม่พิมพ์ถูกไหมครับเวลาโลหะมันไหลเข้าไปมันจะเกิดการดันโลหะตรงเนี้ยมันก็จะเกิดอาการแน่นขึ้น โลหะตรงนี้จะแน่นขึ้นพอถึงเวลาจุดตรงนี้โลหะมันไม่เข้ามันไม่เข้าไปในแม่พิมพ์แล้วปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดอาการทะลักออกมาตรงนี้ก็เลยจะมีลักษณะการฝ่อคล้ายๆคล้ายๆกับช่วงตรงเนี้ย เห็นไหมครับคล้ายๆกับช่วงตรงเนี้ยมันจะเกิดการฝ่อแต่โลหะช่วงนี้มันจะเกิดอาการแน่นเห็นไหมโลหะมันจะต่างกัน แต่มันมีแต่มันเป็นโลหะชุดเดียวกัน พอเราเห็นถึงความเก่าตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเรามาเทียบเคียงกับสองสี่เจ็ดศูนย์นะ เขาก็คือเป็นเป็นพระที่อยู่ในอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน นะครับผมก็ฝากไว้แค่นี้ครับเห็นไหมดูประกบข้าง เห็นไหมครับศึกษาแบบไหนสะสมแบบนั้นนะครับแต่ศึกษาแบบมีสตินะครับเก็บข้อมูลกันให้ดีนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับอ่าโอเคสวัสดีครับ